นี่คือ Madone ถือเป็นหนึ่งในจักรยานที่ก้าวหน้าที่สุดที่เคยทำ สร้างครั้งแรกในปี สองพันสาม มันชนะในตูเดอฟรองซ์หลายครั้งและเป็นจักรยานที่แลนซ์อาร์มสตรองเลือกใช้ แต่วิศวกรปรับแต่งเครื่องจักรนี้อย่างต่อเนื่อง ทำให้มันยิ่งเบาและเร็วขึ้น ด้วยรุ่นใหม่ล่าสุด
พวกเขาไม่เพียงปรับปรุงการออกแบบก่อนหน้าเขายังแหกแบบพิมพ์เดิมอีกด้วย
เพื่อหาคำตอบว่ายังไงเราไปที่ Trek Bike ในวอเตอร์ลูวิสคอนซิน Trek พยายามอย่างหนักเพื่อปกป้องความลับทางวิศวกรนี้ แต่อะไรที่ให้ความโฉบเฉี่ยวกับจักรยานทางเรียบอย่าง Madone ทั้งหมดเริ่มด้วยโครง และอย่างอื่นเป็นเรื่องรองลงไป นี่คือวัสดุที่ปฏิวัติจักรยานทางเรียบสมัยใหม่ คาร์บอนไฟเบอร์ วิศวกรที่ Trek เป็นคนกลุ่มแรกที่ผลิตโครงสร้างทั้งหมดของจักรยาน โดยใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสุดยอดนี้ มันเป็นสิ่งเดียวกับที่ใช้ในการสร้างเครื่องบินทิ้งระเบิด แต่ละแผ่นหนาเพียง ห้าพัน ส่วนของนิ้ว นั่นบางเท่ากับแบงก์ดอลลาร์ จะสังเกตว่าเม็ดเส้นใยไปในทิศทางเดียว เมื่อคนงานในพื้นที่ขึ้นรูปวางแผ่นบนด้านบนของอีกแผ่น รูปเส้นใหญ่จะเป็นกากบาททำให้ชิ้นงานที่เสร็จแข็งแรง
นั่นไปทางนี้และนี่ก็ไปทางนั้น
เออใช่แล้วครับ
นี่จะต้องกองเป็นสิบชั้นประมาณนั้น
ทั้งหมดเราจะกองเป็นชั้นหนาต่างกันนะครับ ในบางส่วนของโครง เรา เอ่อใช้วัสดุเพียง สี่ถึงห้า ชั้น ในพื้นที่อื่นจะเป็นต้องแข็งแรงมากเราอาจจะใช้วัสดุมากถึง สี่สิบ ชั้นด้วยกัน
และนั่นก็คือทำให้น้ำหนักเบาและคุณใช้ในแบบที่ต่างกันทั่วทั้งโครง
ครับแน่นอนเลยครับ โครงมาตรฐานของจักรยานถูกสร้างด้วยเหล็กมานานแล้วซึ่งมันหนักและช้ากว่า หรืออลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานน้อย แต่โครงคาร์บอนไฟเบอร์ของ Madone ทำให้มันแข็งแรงกว่าเหล็กแต่เบากว่าพลาสติก และเมื่อจักรยานน้ำหนักเบา มันจะไปได้เร็วขึ้น
เจ้านี่มันเบามากๆเลย เราทาไปสองรุ่นที่ต่างกันครับและนี่ก็หนักประมาณ
เราทำ
หนึ่งพัน กรัมซึ่งเท่ากับ สองจุดสอง ปอนด์ลองคิดดูว่าน้ำหนึ่งขวดเนี่ยยังหนักกว่าเจ้าโครงนี่ถ้าใส่ขวดน้ำลงไปคุณก็จะทำให้มันหนักเป็นสองเท่าเลยนะครับโอ้เจ๋ง
การหาวิธีเพื่อสร้าง Madone รุ่นล่าสุดให้เบาขึ้นเป็นความท้าทายอย่างเดียวที่วิศวกรที่ Trek กำลังเผชิญ พวกเขาอยากให้มันแข็งแรงและสบายมากขึ้น เป็นเวลาหลายเดือนที่พวกเขาประเมินทุกอย่างใหม่เกี่ยวกับโครงของ Madone ขนาดท่อด้านบนและด้านล่าง การออกแบบตะเกียบล้อหน้าและวงด้านล่างและตำแหน่งที่ตั้งเบาะนั่ง คุณอาจไม่สังเกตเห็นนวัตกรรมแต่แน่นอนพวกมันมีผลต่อวิธีการทำงานของจักรยาน เมื่อแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ถูกเรียงเป็นชั้น เครื่องตัดคาร์บอนนี้ตัดมันให้ได้รูปร่าง คนงานนำชิ้นส่วนนี้ที่เรียกว่า preform และรวมมันไว้เป็นชุดเรียกว่า kit kit แต่ละชุดจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของโครง นี่จะกลายเป็นตะเกียบล้อนะครับ
ชิ้นต่างๆยี่สิบชิ้นทำแค่ตะเกียบล้องั้นเหรอ
อ่าใช่แล้วครับ ผู้ขึ้นรูปจะวาง preform ลงในแบบหล่อ นี่เป็นที่ที่แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์กลายเป็นโครงสามมิติ อ่า คุณจะเห็นว่าเธอวางวัสดุลงในพิมพ์เพื่อขึ้นรูปนะครับ preform ถูกออกแบบมาให้พอดีในพิมพ์ขณะที่เธอทำมันอยู่ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ตรงนี้ บางส่วนของ preform คาร์บอนไฟเบอร์จะวางด้านบนของชิ้นอื่นนั่นเพิ่มความแข็งแรงเป็นพิเศษในส่วนที่เปราะบางของจักรยานอย่างตะเกียบล้อขณะที่ส่วนอื่นยังมั่นคงและยืดหยุ่นขึ้น ความยืดหยุ่นและแข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญเมื่อคุณปั่นหลายร้อยหรือหลายไมล์ในหนึ่งวัน คุณจะเห็นทิศทางตามธรรมชาติของคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแต่เธอใส่แค่ส่วนหนึ่งของมันเราจึงอาจสร้างชั้นหนาขึ้นในตำแหน่งที่ต้องการความแข็งแรงมากหรือแข็งขึ้น ฉะนั้นจึงบางไม่ได้เลยล่ะครับ หลังจากคนงานวางรูปร่างพอดีกับพิมพ์แล้วพิมพ์กดจะบีบสองส่วนเข้าด้วยกันและให้ความร้อน เราไม่อาจแสดงให้คุณเห็นขั้นตอนของกระบวนการนี้ นั่นเพราะการรวมกันที่แม่นยำของความร้อนและแรงดันที่ขึ้นรูปชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์เป็นหนึ่งในความลับทางการค้าที่ Trek ปกป้องมากที่สุด เมื่อมันเสร็จออกจากการกด นี่คือส่วนที่เสร็จแล้ว
โอ้โห
มันถูกขึ้นรูปจากวัสดุยืดหยุ่นนะครับ
อะไรนะ
เป็นหัวลากแข็งๆนี่แหละครับ
เหลือเชื่อเลย ถ้าผมดึงมาจริงๆเนี่ยจะทำมันหักไหม
เออไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่เหรอจริงเหรอ
ไม่คุณจะเจ็บตัวเปล่าๆนะ ส่วนนี้ของโครงนั้นแข็งกว่าเหล็กซึ่งสร้างความท้าทายอีกอย่างสำหรับวิศวกรก็คือจะทำบางอย่างที่ทนทานมากให้สะดวกสบายได้ยังไง หลังการทดสอบจำนวนมากและการสร้างต้นแบบผู้สร้าง Madone มาพร้อมกับรูปร่างพลศาสตร์ใหม่เพื่อให้เกิดความสมดุลที่ละเอียดอ่อน
มีรูปร่างเฉพาะตลอดทั่วทั้งโครงครับ รูปร่างหลอดเนี่ยให้ความแข็งเพื่อทำวงด้านล่างให้มีประสิทธิภาพ ท่อนบนนั้นกว้างจากที่เห็นจากด้านหน้าไปด้านหลังและนั่นจะช่วยให้มีความแข็งปลายด้านหน้าสำหรับแฮนด์จับ โอเค และอีกสิ่งหนึ่งที่เราทำนี่ก็คือดีไซน์ใหม่ทั้งหมดที่เสาที่นั่งนั่นมันได้รูปและเป็นส่วนหนึ่งที่ยืดหยุ่นขณะที่คุณปั่นมันมันเป็นระบบการสะเทือน
ดีไซน์ใหม่ของ Madone วางแนวเสาที่นั่งเอนไปจากแกนกลางเล็กน้อย นี่จะช่วยให้คาร์บอนไฟเบอร์โค้งและทำให้มันได้เส้นโค้งไปตามถนน
คุณจึงได้จักรยานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแข็งขึ้นควบคุมได้ดีขึ้นและขี่สบายมากขึ้น
เมื่อชิ้นส่วนของโครงขึ้นรูปแล้วก็ได้เวลาประกอบพวกมันเข้าด้วยกัน และต่อด้วยมาแชลได้โอกาสนำ Madone ออกไปปั่น เราเพิ่งได้เห็นวิธีที่พวกเขาสร้างชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์ของ Madone ตอนนี้ก็มาดูพวกเขาประกอบกัน เมื่อชิ้นส่วนขึ้นรูป คนงานที่นำพวกมันมาที่นี่ในพื้นที่ประกอบ พวกเขาติดกาวเข้าด้วยกัน ตั้งแต่น็อต วงส่วนล่างและสกรูเพื่อน้ำหนักลดลงตัวกาวเองคือการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์อีพ็อกซี่และส่วนผสมอื่นๆที่เป็นลิขสิทธิ์และเป็นความลับอีกอย่างของ Trek หลังจากคนงานติดกาวเจ็ดส่วนเข้าด้วยกัน พวกเขาติดโครงบนที่ติดตั้ง จากนั้นขันข้อต่อให้พวกมันติดกัน ตอนนี้ทุกอย่างสามารถเคลื่อนได้เพราะกาวยังคงอ่อนอยู่นะครับ
ครับ
กระทั่งเราให้กาวแข็งโดยการบ่มมัน เรารั้งไว้ที่ตัวติดตั้งและนั่นจะเข้าเตาอบและเพื่อให้แน่ใจว่าโครงอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบ การบ่มเตาอบให้ความร้อนโครงที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์ มันต้องใช้เวลา สามสิบ หรือ สี่สิบ นาทีในการบ่มให้ชิ้นส่วนติดกัน คนงานขัดทรายบนโครงและตะเกียบล้อเพื่อให้แน่ใจว่าเรียบและไร้รอยต่อ โครงและตะเกียบล้อที่เสร็จแล้วไปตามระบบสายพานโรงงานสำหรับขั้นต่อไป ที่นี่ศิลปินที่ได้รับการฝึกฝนขั้นสูงพ่นสี Madone แต่ละชิ้น นักปั่น ยังมีทางเลือกในการปรับแต่งจักรยานของพวกเขาโดยการเลือกสีสันและรูปแบบกว่าหนึ่งล้านสีและสติกเกอร์ที่กำหนดได้เอง คนงานลงสีและตกแต่งจักรยานพวกเขานำโครงกลับขึ้นไปบนระบบสายพานเป็นครั้งสุดท้าย ที่นี่เครื่องตกแต่งอัตโนมัติพ่นกรอบด้วยวัสดุกันรั่วเพื่อกันไม่ให้สีกระเทาะและสติกเกอร์ลอก เมื่อวิศวกรออกแบบโครง Madone ครั้งแรก พวกเขานำมันผ่านขั้นตอนหนึ่ง การทดสอบแรงเครียด
เออนี่คุณกำลังทำอะไรกับจักรยานนี่ครับเนี่ย
เอ่อขอต้อนรับสู่อู่แห่งความน่ากลัวครับ
<laughs>
นี่คือหนึ่งในการทดสอบความล้าของเราที่เราทำบนโครง มันมีกระบอกสูบนิวเมติก
ครับ
ทางนี้นะครับโดยทั่วไปคือการใช้มันจนถึงจุดแตกหักจากนั้นพยายามดึงโครงออกจากกัน
<laughs> แล้วคุณต้องทำมันกี่ครั้งก่อนที่โครงน่าสงสารนี่จะระเบิดอ่ะ
นั่นเป็นหนึ่งในข้อดีของคาร์บอนไฟเบอร์และองค์ประกอบของมันครับโดยพื้นฐานมันไม่มีความล้าเลยขณะที่โครงอลูมิเนียมอาจทนได้ไม่กี่ครั้งในการทดสอบนะครับแต่ว่าโครงนี้สามารถเอาออกไปและกลับมาใหม่ในปีหรือสองปีและยังคงทำสิ่งเดียวกันนี้ได้ เมื่อโครงถูกประกอบก็ได้เวลาใส่ล้อที่ปั่นและส่วนสำคัญอย่างอื่นๆ
งั้นพวกนี้ก็คือโครงที่เราได้เห็นการสร้าง พวกมันถูกวางล้อมแล้วก็ลงสีและติดสติกเกอร์ แล้วพวกมันก็อยู่นี่พร้อมไปประกอบครั้งสุดท้าย เอ่อไบรอันขั้นตอนต่อไปของกระบวนการคืออะไร
เรามีจักรยานบนชั้นวางเราจะนำลงสายการประกอบ ขณะที่คุณเห็นนี่ก็คือการติดตั้งข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยงและระบบรูด้านล่าง จากนั้นก็ข้ามไปที่การติดตั้งตะเกียบล้อ
โอเค
ติดตั้งเสาอานพวกเขาจะกลับหัวมัน จากตรงนั้นก็ย้ายลงไปยังโซ่ แล้วก็เข้าสู่มือจับที่ที่มันจะถูกร้อยสายคันเบรกถูกติดตั้งซึ่งสายเคเบิลจะอยู่บนนั้น จากตรงนั้น ก็บรรจุ
เมื่อไหร่ที่จะใส่ล้อล่ะครับ
ล้อถูกทำขึ้นเวลาเดียวกันกับจักรยานลงสู่สายพานประกอบพวกเขาทำต่อจากจักรยาน
โอเค
เริ่มด้วยดุมล้อ จากนั้นติดตั้งซี่ล้อติดซี่ล้อกับขอบ และทำให้พวกมันตึงนะครับ ใส่ยางแล้วพร้อมลงกล่อง ออกไปข้างนอกดีกว่าปั่นจักรยานกัน
เอออยากปั่นเลยล่ะ
เยี่ยม
จักรยานนี่สุดยอดเลยครับ มันเหมือนกับปั่นขนนกเลยนะนั่นน่ะ
ใช่พวกเขาทำมาเพื่อสิ่งนั้นมันสบายมากปั่นได้ทั้งวันเลยล่ะครับ
มันเป็นจักรยานที่น่าปั่นเอามากๆเลยล่ะ